จับไม่ได้ไล่ไม่ทันตัวนี้ ขั้นตอนการลนขน เอาขนออก นี่ครับมาเลย อ่ะโดนต้นมือ
สนองไม่ถูก
อืม เป็น
ยูสเบกยูเทจตา
สวยเนาะ
ไงเป็นไงหอมน่ากินไหมลนไฟ
ครับ
หอมเป็นไง
เออเฟซไหม
กูอายุเบกโน
เออคุยอะไร
หอมหอมน่าหอมน่ากิน
โอ้
นะเหมือนขาหมูเราย่างหอมหอมหน่อยยกยก ยกแบบทำท่าเหมือนอะไรนะ
หอม
เออจะ
เออโอ้ยเหรอ เฮ้ยมีเนาะ
กินได้ไหม แล้วถ้า กินกินได้ไหม นะเราต้องต้องเน้นเครื่องหนักๆหน่อยใช่ไหม ก็เอ็งของเธอหน่อยห้าไงจะเลย อย่าตุ่มๆไปดิ
นี่เนาะ
เออ นี่ครับในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งกับการเอ่อล้างแล้วก็บดอย่างนี้ครับ อืม
สับปะรือ
แต่ไม่ได้เอาขยะอีก โอ้ โอ้ย เออเอา ไม่สนใจอะไรเลย
เอาอย่างเดียวไม่สนไม่ไม่สนใจคนรอบข้างอ่ะ
เวน
ตบอันติดเลี้ยงเหรอ
ตัวนี้เหรอ
งวย
ยังสนุกเลย
ตัววิ่งมีติ๊กเลี้ยง
อ๋อไม่มีน้ำล้าง
วิ่งกลับมึง
อี
หอมหอมดิ <laughs> หอมมากเลย น่ากิน อ่ะสุดท้ายก็มาใกล้น้ำมาตากแดดเหมือนเดิม
เก็บเขาเลยเดี๋ยวโอ้ยเดิน ครีมครีมไปเลยนี่นะสิ เออ
เรียกพดก็เรียกพดนะ
เดี๋ยวครีมเช็
สุดยอด
โอ้ย
ตอนนี้
โอ้ยขี้แตกเลยดูแล้วอ่ะ
เบ
ใช่เฉยๆเลย
เบจะพกบางหนึ่งนะ
ใช่แตก
ตุยหรอก
จะเป็นซี่
ซี่นาวะ
เด็กน้องโจรมาเลี้ยงเอาไหม
อืม
เจออีกแล้วเฮ้ยเอ็งเอ็งเราต้องทำให้มันดูน่ากินเฮ้ย กินเด้งที่ถ้าแบบช่วยกูเอง เอ็งทึมกบกูปะหอม
ที่ไหน
พิสูจน์ดมมือตัวเองดูก่อน
อ่าเป็นเรียงดิ
เออมีให้กินอีกเยอะครับปีนี้สงสัย
เด็ก
เออ สำหรับวันนี้ก็เป็น พังพรนะฮะ นี่ครับ ครับลงมือแล้ว
รู้เลยเนี่ย
เชฟเราก็ลงมือ หั่นหางก่อนเลยฮะ
ชาติบอลยังไงเต็ม
อืม จะว่าไปแล้วเมื่อกี้พังพรมันกลิ่นงี้ไหมครับ ฮะมันกลิ่นแบบเมื่อกี้ไหม
เฮ้
มันไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่อย่างนี้ เมื่อกี้กลิ่นขี้แตก
มัน กลิ่นขี้แตก
ขี้มันแตก
ขี้มันแตก